ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน อยากจะถามทุกคนนะคะว่าเคยไหมที่เวลาเราเอาเมคอัพนะคะ หรือว่าสกินแคร์นะไปเที่ยวต่างจังหวัดแล้วมันแตกเป็นไขนะ หรือเปลี่ยนสีไปเลยนะคะ จะบอกว่าเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงอะว่านะ มันสำคัญมากๆที่เราจะเก็บพวกเขาในอุณหภูมิที่เย็นนะคะ ไม่ควรจะอยู่ในอุณหภูมิที่ร้อน เพราะว่าของพวกนี้จะเสียนะคะ หรือว่าลดประสิทธิภาพลงอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะทุกคน โดยเฉพาะนะคะ พวกสกินแคร์ที่มีส่วนผสมของวิตามินซีมันเปลี่ยนสีเลยนะทุกคน นี่เลยว่าก็เลยจะแนะนำนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นที่เก็บความเย็นนะ นี่จะให้ดูข้างในนะ ใช้ง่ายมากๆ แล้วก็เก็บความเย็นได้นานมากทุกคน นี่นะคะอ่ะเขามีแถม cool pack มาให้ด้วย แล้วก็มีที่วัดอุณหภูมิให้ด้วยนะ นี่ข้างในวันก็จะใส่พวกครีมกันแดดนะคะ เซรั่มต่างๆนะคะ แล้วก็แม้กระทั่งตัวนี้ที่ทุกคนอ่ะอาจจะไม่นึกถึงนะ นั่นก็คืออายไลเนอร์ทุกคน ตัวนี้ถ้าเก็บได้ไม่ดีนะคะ มันก็จะทำให้แบบละลายได้นะคะทุกคน แนะนำเลยค่ะ ควรที่จะพกตัวนี้นะคะ ไปเที่ยวต่างจังหวัดมันช่วยว่านได้เยอะมาก แล้วหลังจากที่ว่านใช้นะ ตัวครีมของว่านก็ไม่เคยเปลี่ยนสีอีกเลยค่ะ แนะนำเลยค่ะ ของ Bkool นะคะ